ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่4ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก846 353ครับเลขล่างก็ออก63เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับวันพุธที่4ธันวาคม2567ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่5เน้นที่5 5ก็ไม่ดีพี่น้อง แต่ว่าหลักหน่วย890นี่หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับมี58 59 50ครับออก53นะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มานะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันศุกร์2567นะครับ ลาวพัฒนา พ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง4กับ5 4กับ5เน้นที่4พี่น้อง ครับส่วนชุดวินในพี่น้องเนอะ901ครับ ครับจับคู่พี่น้อง49 40 41นะครับ5 59 50 51นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง เน้นที่49 41ครับ เอาส่วนหลักหาได้พี่น้องเนื้อมักเข้ากับพิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง841
เป็นแต่เป็นภูเขา
0 4 9นะครับ เลขฝันนะพี่น้องเด้อเลขฝันก็มี0 7 4นะครับ ครับเน้นที่049พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาแต่ว่าตัวที่โมเนียนเฮามาเข้าเก่าได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งนะพี่น้องเด้อ นะครับ ตำลาวช่างคม วิ่ง4กับ5เน้นที่4บนล่างพี่น้องเลขติด901ครับ49 40 41 59 50 51เน้น49 41ครับเลข4 3ตัวก็841 049เนาะพี่น้องเนาะเลขฝัน074นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ นะครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆงวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม